สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ พบกับช่อง tasoundrevo นะครับ พบกันอีกเช่นเคยเนาะไม่ได้อัดคลิปนานครับ ตั้งแต่หลังปีใหม่มานะครับ ไปงานศพมาก็ ได้อัดอยู่คลิปหนึ่งนะครับ ยี่สิบ กว่านาที นะครับ ก็ นะครับ ช่วงนี้ก็พยายามหาคอนเทนต์นะครับ เพื่อที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ปัญหาตัวนี้ก็ ล่าสุดก็มีเรื่องของเครื่องที่มันดังป๊อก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  นะครับ เหมือนประแจเลย เสียงดังเหมือนประแจ นะครับ ซึ่ง บางท่านก็บอกว่าจบ บางท่านก็บอกว่าไม่จบนะครับ ก็แล้วแต่ศูนย์ที่จะแก้ไขปัญหา นะครับ บางศูนย์ก็ไม่จบนะครับ โอ้วันนี้พระรามสองอัมพาตนะ ก็นะครับอ่ะพูดถึงกรองแอร์แอร์ภายในรถทุกอย่างผมพูดไปหมดแล้วนะครับ เหลืออยู่สิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่ ยังไม่ทำก็คือเรื่องของเบรก คันนี้ยังไม่ทำนะ คันนี้ผมใช้มาประมาณ เจ็ดหมื่น โล ยังไม่ได้ไปลองเช็คว่าผ้าเบรกเหลือเท่าไหร่ นะครับ ก็คงจะต้องเช็คระบบเบรกก่อน หาร้านที่มั่นใจแล้วก็ นะครับ ไปขอเข้าถ่ายทำ นะครับ เพราะว่า อ่าอย่างกรณีของเบรกเนี่ย นะครับ ของรถผมเนี่ย คือตอนนี้มันยังไม่หายครับ คือจานเบรกมันยังคดอยู่นะครับ มันยังคดอยู่ บางคนบอกว่าต้องเปลี่ยนเลย เปลี่ยนไป อ่าซื้อจานดีๆใส่ แล้วก็ใส่ระบบเบรกที่มันดีๆ เฉพาะเบรกหน้านะ เออ มันก็น่าคิดนะ ถ้าเรา ถ้าเราไปอัพสเปคเบรกแล้วมันเป็นสเปคเบรกที่โอเคแล้วดี ก็อยากใส่นะครับ แต่ก็ ต้องดูงบประมาณด้วยว่าถ้ามันไม่เกินสัก สี่พัน นี่กำลังสวย นะครับ ถ้าไม่เกิน สี่พัน นะ เพราะว่าถ้ามันเกินมากกว่านั้นก็ ก็ ก็หนักอยู่ แต่ถ้าเราได้เบรกดีเบรกแพง มันก็ดีสำหรับเราครับ เพราะว่าเวลาเราเบรกเราจะมั่นใจขึ้น นะครับ แล้วคราวนี้นะครับ ผมถ่ายทั้งน้ำมัน อ่า น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายถ่ายไปแล้วนะครับ ก็ ทำทุกอย่างแล้วนะครับ เหลือแต่บางส่วนที่ยังไม่ทำอย่างเช่นระบบเบรก ระบบเบรกเป็นระบบที่เอ่อทุกรถทุกคันจะต้องจะต้องมี ถ้ารถคันไหนไม่มีก็ ก็หนักอยู่เหมือนกัน นะครับ กรณีที่เบรกหมดเนี่ย อ่า พูดถึงกรณีที่เบรกหมดก่อน กรณีที่มันเบรกหมดนี่มันจะมีสัญญาณบอกเลยว่า รู้สึกว่า เออ มันเอาไม่อยู่แล้วอะนะครับ แล้วก็กรณีที่สองครับ เบรกไปเบรกมาหมุนครับ หมุนเจอมาแล้วครับในเคสนี้หมุนเลยครับ แล้วก็ผ้าเบรกบางผ้าเบรกบางนี่มันจะทำให้ไปสีกับจานเบรกแล้วก็พวก ทางด้านของถ้าเป็นดัมเนาะมันก็จะสีไอ้ตรงกลมๆข้างใน นะครับผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรถ้าใครมีก็ก็บอกผมนะกัน นะครับกรณีที่เบรกหมดนะ ผมก็เคยเจอมาแล้วนะครับขับมาเบรกน้ำหมุน หมุนเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่นไหนวะ เชฟโรเลตตาสองชั้นก็หมุนครับผมหมุนมาแล้วนะครับผมก็เลยไปเช็คระบบเบรกปรากฏว่าเบรกหมดทั้งสี่ล้อเลย ก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตอนนั้นรู้สึกว่าน่าจะห้าน่าจะประมาณ ห้าพัน กว่าบาทมั้ง เอาเบรกแท้เลยนะ ผ้าเบรกผ้าอะไรต่างๆนะครับรวมเปลี่ยนแล้วก็ประมาณ นะครับ ก็ประมาณ ห้าหกพันอ่ะ เพราะว่าค่าเปลี่ยนก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับค่าเปลี่ยนสี่ล้อเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่าช่างอันนี้คืออู่นอกนะครับ ก็เพราะว่ารุ่นรุ่นที่เป็นเชฟตาสองชั้นอ่ะ มัน มันเป็นเบรกเดียวกันกับ Isuzu D-Max ตัวแรกนะครับตัวแรกเลย ก็มันก็คงจะ part อะไรมันก็คงจะไม่ลำบากขนาดนั้นแต่ถ้า เอ่อเป็นรุ่นรุ่นใหม่ๆหน่อยนะครับที่ที่ไม่ได้โคกับ Isuzu แล้วอะนะครับอะไรบางตัวก็ต้องไปซื้อเฉพาะทางมัน นะครับอันนี้คือเล่าประสบการณ์ให้ฟังกรณีที่เบรกหมดนะ กรณีที่เบรกแล้วมันสะท้านถึงล้อ เบรกและสะท้านถึงล้อนี่ก็หมายความว่าหลายหลายคนก็ผมก็พยายามไปอ่านทั้งคอมเมนต์ทั้งถามผู้รู้เขาบอกว่าเบรกมันคด ต้องทำการเจียจานเบรกเจียจานให้มันอ่าให้มันเรียบให้หน้าสัมผัสมันเรียบนะครับหลังจากเจียจานเสร็จก็คงจะต้องดูในส่วนของผ้าเบรกว่าเหลือเยอะไหมรถอย่างผมเนี่ยผมใช้รถในเมืองเป็นหลัก นะครับก็เดี๋ยวสักแสนโลเดี๋ยวก็ต้องไปเช็คคลัตช์และคลัตช์เหลือเยอะไหมถ้ามันไม่เหลือก็ทำไงได้ <laughs> นะครับถ้ามันไม่เหลือก็ทำไงได้ ก็ต้องทำใจนะครับก็ต้องเปลี่ยน อ่าเล็งไว้แล้วนะครับสำหรับคลัตช์เดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องของคลัตช์อีกทีนึง นะครับ เอาแล้วเรื่องระเบรกก่อนแล้วถ้าเบรกของผมเนี่ยถ้ามันเบรกแล้วมันสะท้านสะท้านเข้ามาในที่พวงมาลัยอ่ะเขาบอกว่าจานเบรกมันคดก็ว่าจะไปเจีย กำลังคิดอยู่ว่าจะเจียดีไหมนะครับ เพราะว่าเวลาขับในความเร็วสูงอ่ะในประมาณสักร้อยยี่พวงมาลัยสั่นดิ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 ก็ไม่รู้ว่าสั่นเพราะว่ามันมันถ่วงไม่จบหรือยังไง นะครับ กำลังคิดอยู่ ถ้าถ่วงไม่จบตะกั่วหลุดอ่ะก็ต้องไปถ่วงใหม่ นะครับเพราะว่าตอนที่พี่พี่เต้แกถ่วงให้ผมอ่ะ แกบอกว่ามันคดอยู่ข้างนึงนะครับก็ เออผมก็ยังไม่เคยลองเนาะ ยังไม่เคยลองเพราะว่าเราไปถ่วงรอบสองก็คือสองหมื่นโล นะครับสองหมื่นโลตอนนั้นไปเปลี่ยนอยู่ประมาณหมื่นหก หน่อยๆมั้งหมื่นห้าหรือหกหกหมื่นกว่าหรือเท่าไหร่นี่แหละผมจำไม่ได้ นะครับเพราะว่าไอตัวโบชัวผมหายนะครับ หายเยอะครับบอกเลย นะครับ เนี่ยอันนี้ผม ห้าพัน กว่าโลแล้วแสดงว่าผมใช้มาสองรอบนะครับรอบแรกก็ เก้าพัน กว่า ก็ตอนนี้ก็ประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับผมใช้อีกประมาณ สองสามพัน นะครับถ่วงมาไม่น่าจะไม่จบมั้ง ก็ต้องไปดูที่ว่าถ้าเบรกถ้าเจียจานเบรกแล้วมัน มันไม่โอนะครับปกติมัน ปกติเนี่ยผมผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องของเบรกเท่าไหร่ นะครับถ้าสันทัดเรื่องของเบรกเนี่ยผมก็อยากจะ อยากจะบอกอยู่นะครับอะไรที่เป็นประสบการณ์ผมก็จะบอกแต่ถ้าอันไหนที่ไม่ใช่ประสบการณ์ผมก็บอกยาก นะครับ แล้วก็บางอย่างผมก็ต้องฟังผู้รู้ด้วยพวกคนที่เขามีรถ นะครับมาสิบกว่าคันอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็ต้องฟังเขาบางคนก็มีรถหลายคันแต่เขาก็ไม่ได้ค่อยได้ใส่ใจ เท่าไหร่กับเรื่องเรื่องของเบรกเนี่ยเรื่องของเบรกเป็นคลาสที่ทุกคนจะต้องใส่ใจมันมากขึ้นนะครับถ้าเบรกมันหมดเนี่ยมันจะมีสัญญาณของมันบอกเลยหนึ่งเบรกแล้วรถเอาไม่อยู่นะครับเบรกแล้วไหล นะครับเบรกแล้วไหลเนี่ยเกิดจากเบรกผ้าเบรกหมดเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็จานด้วยนะครับสองเบรกมาแล้วสะเทือนสะเทือนถึงพวงมาลัยอันนี้คือยังเบรกยังไม่หมดนะครับแต่ว่าจานมันคด นะครับจานมันคดก็ ต้องไปเจียจานหรือไม่ก็อาจจะเช็คส่วนอื่นนะครับอาจจะเป็นที่ผ้าเบรกก็ได้ผ้าเบรกอาจจะ อ่ามีอาการขรุขระก็อะไรก็ว่ากันไปแต่ส่วนใหญ่จานมันจะคดครับเพราะว่ามันร้อนร้อนมาเจอเย็นเย็นมาเจอร้อนมันโอกาสที่มันจะคดมันก็มีค่อนข้างสูง นะครับก็ไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นแต่ส่วนส่วนเบรกไหนที่มันจะหมดก่อนกันอ่าพูดกันเลยนะครับเบรกที่มันจะหมดก่อนคือเบรกหน้าครับไม่ใช่เบรกหลัง เบรกหน้าครับเบรกหน้าหมดก่อนเบรกหลังยากมากที่มันจะหมดยากมาก สองแสนโลไม่รู้จะหมดหรือเปล่า นะครับถ้ารถไม่ได้บรรทุกหนักอ่ะสองแสนโลยังเหลือๆอยู่นะ นะครับส่วนใหญ่มันจะบ่นเบรกหน้าก่อน แต่ถ้ารถบรรทุกหนักบ่อยๆอ่ะเปลี่ยนทุกๆผมแนะนำนะ สี่หมื่นควรจะเปลี่ยนได้แหละถ้าบรรทุกหนักๆนะแล้วประเภทรถสี่คูณสี่ที่แบบว่าขึ้นเขาคิจิกูน่ะ นะครับก็ประมาณสักสองเดือนก็เปลี่ยนได้แล้วเพราะว่าพวกนี้มันใช้เบรกค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็ไปนั่งรถก็รู้เลยครับโอ้โหเบรกที ย้ำแต่เบรกอย่างเดียว นะครับย้ำแต่เบรกอย่างเดียวนะพวกนั้นอ่ะ อย่างน้อยก็นะครับเปลี่ยนรถทิ้งนะครับ วิ่งทีก็รอบละเท่าไหร่วะรอบละร้อยแล้วมั้งวันนี้ผมไม่ค่อยได้ไปแล้ว นะครับ ถ้าเบรกไม่ดีเนี่ยคือบอกเลยครับอันตรายมากเลยแล้วกรณีเบรกไหลก็เหมือนกันเบรกไหลนี่ก็ถ้า ไม่ถ้ารู้ตัวแล้วไม่ไม่แมนทันนั้นไม่รักษา เรียบร้อยนะครับผมบอกได้แค่นี้จบข่าวนะครับ ต้องรีบมาทันต้องรีบรักษาก่อน นะ ก็นะครับพูดในคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของเบรกนะครับถ้าใครที่รู้ตัวว่ามีอาการสองอาการอย่างที่ผมบอกนะครับไปเปลี่ยนเลย นะครับไม่จำเป็นต้องเข้าสู่บริการนะแต่ถ้าอยากอันนี้จริงๆก็เข้าสู่บริการหรือถ้าใครมีผ้าเบรกที่มันดีๆก็แนะนำเข้ามานะครับว่าผ้าเบรกนี้ใช้แล้วดีนะครับ ใช้แล้วดีแล้วที่ไหนบอกทั้งค่าบริการได้ก็ยิ่งดีนะครับ ก็พยายามหาเนาะผมก็เป็นลูกอยากเป็นลูกค้าอยากเป็นอะไรหลายๆที่ นะครับก็ อย่างน้อยก็ช่วยช่วยได้นะครับ แล้วกรณีที่สาม เอ่อน้ำมันเบรกนะครับ ตอนนี้มีคลาสคลาสใหม่ก็คือ dot ห้าจุด dot ห้าจุดห้าหรือ dot ห้าจุดห้าจุดสองวะจำไม่ได้นะครับ ที่เป็นตัวใหม่เลยที่ T ที โอ ดี มั้งที่ ที โอ ดี มั้งที่เขานำเสนอตอนเนี้ย พอดีผมไปเปิดดูช่องของบก ที่ขับรถสี่คูณสี่อะครับ นะครับ บกรถรถอะไรรถภาคเหนือน่ะผมจำชื่อช่องไม่ได้ เขาบอกมีมีขนาดนั้นแล้วนะครับ แต่ตอนนี้รถผมใช้แค่ dot สี่นะ dot สี่นะครับ dot สี่ผมว่ามันก็โอเคแล้วนะ แต่เขาบอกว่าพวกพวก dot ห้า dot ห้าจุดเท่าไหร่ไม่รู้ห้าจุดห้ามั้งถ้าจำไม่ผิด เหมาะสำหรับรถที่ใช้ อะไรนะ ปีนเขาใช้งานหนัก ใช้ dot ห้า อันนี้ผมผมไม่รู้นะว่าระยะยาวมันเป็นยังไง อันนี้คือตามที่ฟังจากในคลิปมานะ แต่ถ้าตอนนี้ผมใช้ผมใช้ dot สี่อยู่ นะครับ dot สี่ก็โอเคนะก็เบรกดีขึ้นไม่ไม่ไหล เอาอยู่แค่ dot สี่นะ เพราะว่ารถผมเป็นรถเปล่า มันไม่ค่อยได้บรรทุกนะครับ ถ้าบรรทุกกันนานๆทีบรรทุกทีนึง ก็ไม่ได้บรรทุกแบบเอ่อบ่อยบ่อยครั้งอะไรเงี้ย นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จบเพียงเท่านี้ครับ อะไรที่ผมพูดผิดก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกัน นะครับ ส่วนอันไหนที่ผิดพลาดประการใดก็ ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo แล้วก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับ จะได้แลกเปลี่ยนความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ส่วนเรื่องของ top speed ความเร็วผมคงไม่พูดถึงแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงเดี๋ยวมันจะมีดราม่าเบนซินเข้ามาอีก นะครับ พอผมจับเบนซินปุ๊บปุ๊บเบนซินก็จะเข้ามาแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารำคาญนะฮะ ผมเป็นคนที่ขี้รำคาญง่ายด้วยนะครับ ก็ฝากนะครับสำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ